I have screamed until my veins collapsed. I've waited as my time's elapsed. Now all I do is.
วันนี้พักเท้า Sportster ปีใหม่ๆ ถ้าสังเกตดีๆ ติ่งบนกับติ่งล่างมันจะไม่เท่ากัน ขาเดิม มันก็เลยงอ เพื่อหลบติ่ง พอขาแต่งสมัยก่อน รูเนี้ย มันจะอยู่ตรงกลาง แต่คราวนี้เขาเจาะรูหลบ เวลาใส่เข้าไป รูมันก็จะใส่ได้ แต่ถ้า รู มันอยู่ตรงกลางอ่ะไอ้รุ่นเก่าๆอ่ะเวลาใส่เข้าไปอ่ะมันจะติด ติ่งบนและทำให้รูอ่ะ มันไม่ถึง มันก็จะใส่สลักไม่ได้ เนี่ย แต่ทีเนี้ยรุ่นใหม่ๆเราเจาะรูเห็นนะรูมันจะมินมันจะไม่อยู่ตรงกลางพักเท้าแล้ว เพื่อที่ว่ามันจะหลบ ติ่งตัวนี้ ถ้าใครซื้อมาก็ไปดูกันด้วย ว่า ใส่ได้ไม่ได้ นะครับ เนี่ยพอพักเท้าใหม่ๆมันจะใส่ได้ติ่งมันจะ รูมันจะตรงกันพอดี อันนี้ใส่พักเท้าเสร็จเรียบร้อยใส่อกไก่ กันต่อ อันนี้ลูกค้าซื้อมาจากที่อื่น น็อตอกไก่ส่วนมากที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้ โยนทิ้งได้เลยไม่ต้องไปลองใส่ มันเกลียวก่อสร้างเกลียวหยาบ มันจะเหมือนเกลียว นิ้ว นี่ผม เปลี่ยนน็อตใหม่ น็อตเดิมแท้ฮาร์เลย์ใส่ให้เลย น็อต ของมัน บอกเลยใส่ไม่ได้ ถ้าไม่เชื่อ นี่ น็อตเดิมเนี่ย ไม่เข้าแล้ว ไม่ออกด้วย น็อต แท้ฮาร์เลย์ โอ้โหหมุนง่ายๆ สบายนิ้ว ใครซื้ออกไก่มาเนี่ยถ้าเป็นน็อตตัวนี้โยนทิ้งได้เลยไปหาน็อตใหม่ทันที บอกเลย โอเคนะครับ ลูกค้าซื้ออกไก่มา ไม่มีขาตัวนี้ ก็เลยให้ผมมาใส่ให้พร้อมสั่งพักเท้าผม ผมก็ทำให้ใหม่ พ่นสีกันสนิมไว้ ทำให้ใหม่ แล้วก็มาใส่ให้เขาอีก ใส่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกัน งานวันนี้คันนี้ลูกค้าเก่าเจ้าประจำเก็บถ่ายย้ายคอยยกถังจูนกล่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดรอบนี้ ใส่พักเท้าแต่ง งานเทพๆใส่อกไก่ พร้อม ทำขาให้ใหม่ ใส่ให้ เรียบร้อย อันนี้เจ้าของไม่อยู่ อยู่ที่คอนโด ทำเสร็จแล้วจะไปแล้วเดี๋ยวค่อยบอกเจ้าของให้โอนตังมา เพราะเดี๋ยวต้องไปต่ออีกที่หนึ่ง ไป จูนแก้ ที่ศูนย์ ฮาร์เลย์แห่งหนึ่ง แล้วเจอกันครับ